Hey girl. Mama, what's up? I got some tea. <laughs> What? Yeah. Alright.
Oh, I just called you up to let you know your man been messing around.
What?
He been messing around.
For real?
I guess he didn't know you were on me, 'cause he swam in my DM. Now that nigga drowning.
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ
I'm sick of all the drama.
อายพัชราภา Channel ค่ะ วันนี้นะคะจะทำ challenge ค่ะ matte
24 hours
ของ L'Oreal เคยเห็นคนรีวิวมานักต่อนักแล้วนะคะ พอเห็นแล้วมันก็แบบว่า สะดุดตากับหลอด packaging อะไรที่ฉันชอบแต่งหน้าบนรถนะคะ แล้วก็
อะไรที่แบบว่าขวดแก้วเอยหนักเอยอะไร
ก็แบบว่ายุ่งยากวุ่นวายอันนี้นะคะ อันนี้นะคะ <laughs> อันนี้นะคะทุกคนอ๋อหล่นก็ไม่แตกค่ะ แถมเบาอีกนะคะ เหมาะสะดวกแก่การพกพาค่ะ แต่ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเลย
I'm sick of all the drama. I won't listen to my
บีบเยอะไปมั้ง
อันนี้มันจะดูขาวหน่อยนะคะทุกคน
แต่พอเวลาทำเสร็จแล้วอ่ะมันก็จะไปกับผิวเลยอันนี้ติดใจกับการทำรีวิวเครื่องสำอางอยู่เหมือนกันนะแต่งไม่เป็นแต่ก็พยายามที่จะแต่งทดลองที่จะแต่งไปเรื่อยๆจนกว่ามีคนบอกว่าให้หยุดเถอะ
ก็มาลองดูนะคะว่าตัวนี้มันจะคุมมันได้ 24 ชั่วโมงตามที่เขาเคลมหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนี้อาจจะออกไปข้างนอกไปไหว้พระนี่ตรงนี้หน่อย
แต่ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าเป็นคนเหงื่อแตกเยอะมากเป็นคนแบบว่าหน้าก็มันประมาณนึงแต่เหงื่อก็ เยอะเหมือนกัน
จะทาแป้งหรือไม่ทาแป้งดีอะเพื่อให้รู้ว่าแบบมันคุมมันจริง เรื่องการปกปิดอะพอใช้ครั้งแรกเรารู้เลยว่าปิดดี ส่วนความขาวของแป้ง สว่างมากเลยอะทั้งที่เราลองมาแล้วนะ ก็ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นน้ำหอมนะคะ อันนี้กลิ่นน้ำหอมแบบจางๆอะใครไม่ชอบก็อาจจะคิดว่ามันแบบค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกัน แต่อายเฉยๆ มีก็ได้ไม่มีก็ได้ ไม่มีก็แพ้ มีก็บางตัวก็แพ้ แล้วก็ดูกันว่าตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับเพอ น่าซิดมากเลยอะนึกว่าป่วย มันขาวไปหรือเปล่าอ่ะ เพิ่งไปถอย Estée Lauder แบบขวดใหญ่มานะคะทุกคน ใจถ้าใครยังไม่ได้ไปดูเลยนะคะ ในคลิปสกินแคร์กู้หน้าพังของอายนะคะ ว่าทำไมอายถึงได้ไปซื้อEstée Lauder มาแล้วจนเขาแบบแถมทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีในร้านมาให้
คิ้วของไอนะคะจะใช้เป็น ฝุ่นของน้องฉัตรนะคะที่เป็นตลับแบบนี้นะคะแต่คืออันนี้คือมันนานมากแล้วอาจจะแค่ฝนหาให้มันเข้มขึ้นเฉยๆนะคะแล้วก็
แค่นี้เลยแค่นี้อะไรอ่ะ ไหนบอกว่าแค่นี้ เอ้ยนี่ไงแต่งไม่เป็นก็ยังดันทุลังต่อไปอะนะจ๊ะ
อันนี้จะไม่ได้อะไรมากมายนะคะ จะมารีวิวรองพื้น
ว่าหน้ามันเหงื่อเยอะก็จะเป็นยังไงดูดิเนี่ยมันก็ค่อยๆแบบว่าเนียนไปกับผิวแล้วเนาะมันค่อยไม่ค่อยวอกแล้วเนาะแต่ตอนที่ไปลองอ่ะเราลองตรงเนี้ยแล้วมันไม่เห็นเลยนะว่าเราทารองพื้นแบบป้ายรองพื้นเอาไว้ตรงเนี้ยคือมันเนียนไปกับผิวมากเลยสีเนี้ยใช้สี115นะคะ
ประมาณนี้แค่ถมให้มันดำๆนะคะ แล้วก็แบบพยายามจัดทรงคิ้วให้มันแบบตั้งๆขึ้นเท่านั้นเอง
ใช้อันนี้ตัวเดิมนะคะที่ก็เคยใช้มาแล้วในคลิปที่แล้วนะคะเอามาทาอีกถ้าใครขนคิ้วยาวนะคะก็รบกวนตัดด้วยนะคะอย่าปล่อยให้มันรกถ้ามีเวลาก็ตัดจ้าอย่าปล่อยให้มันรุกรังคนอื่นรุงรังพอแล้ว
มาสคาร่าขนนกนะคะ ที่เขาแบบว่าโฆษณากันว่ามันแบบว่าสะพรึงเหมือนขนนกเลย แล้วมันดีจริงๆทุกคน 300 กว่าบาท
ก็ต้องยอมเสียตังค์ซื้อกันแล้วนี่ก็ป้ายยาไปแล้วด้วยนะว่ามันดีจริงๆแบบลองเอาไปให้เพื่อนใช้เพื่อนก็ ดีค่ะคิ้วฟูๆเนาะก็ยังไม่ไปไหนเนาะก็ยังอินเทรนด์ฮิตติดชาร์ตอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าคิ้วเปื้อนอ่ะก็ยังเป็นอยู่ทุกๆคลิป อยู่ทุกๆครั้งที่แต่งหน้านะคะคิ้วก็จะเปื้อนแบบนี้ทุกๆครั้ง นี่แค่จะไปวัดนะคิ้วแบบเข้มเลยเพราะเราจะไม่เห็นอายไลเนอร์เยอะเลย จริงๆมันก็ดูไม่เข้มแต่งตาวันนี้ใช้ของคิ้วเพชรนะจ๊ะน่ารักมากเลยค่ะตาปุกมันน้อยมากเลย199นะคะถ้าซื้อบิวเทียมตอนนี้จะลด 50% เหลือ99 บาทสีมันน่ารักด้วยทุกคนดูก่อนดูสีมันคือใช้ได้จริงอะแล้วข้างล่างก็คือปัวมากแล้วมันน้อยแค่เนี้ยมันแค่นี้เองอะมันใส่ไปไหนก็ได้คืออาชอบแต่งหน้าบนรถเพราะว่าตื่นเช้ามาแค่สระผม
ก็ไม่สามารถทำให้ผมแห้งได้แล้วก็แสดงว่าไม่สามารถทำให้แต่งหน้าได้เหมือนกัน
เริ่มจากสีนี้ก่อนนะคะ
บอกอีกแล้วบอกคนอื่นอีกแล้วยังไม่จบกับคลิปที่แล้วนะก็จะใช้นิ้วนะคะ แล้วก็ทาใต้ตานี้ด้วย แต่งหน้าช่วยคุณได้นะคะทุกครั้งที่แต่งหน้าเหมือนรู้สึกว่า
Makeover ตัวเองจริงๆเพราะมันเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยแต่ว่าถามว่าขยันแต่งหน้าได้ทุกวันไหม ขี้เกียจ อาจจะทาวิงวิงตรงนี้ที่ หางตาแล้วก็หางตาล่างนะคะเพื่อเพิ่มความวิงวับวิงวับวิงวับ
วิบวับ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 หรือเปล่า
ตัวนี้ก็สีเนี้ย แค่นี้นะคะใช้มือนะคะเพราะว่ามันเป็นกากเพชรเดี๋ยวมันจะไม่ติดที่ตาเลยนะคะ น่า ยังชอบ
การแต่งหน้าของตัวเองออกกล้องในทุกๆครั้งนะคะเพราะมันเหมือนเป็นเด็กเจ๋อๆอะแบบเด็กที่แต่งหน้าไม่เป็นคือแต่งหน้าไม่เป็นจริงๆแบบไม่รู้มุมกล้องไม่รู้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยแม้กระทั่งแบบว่าตัวเองจะต้องแบบหลับตาลืมตา ตรงไหนอะไรอย่างงี้ไม่รู้เลยนะแต่พอแต่งไปก็จะรู้สึกว่ามี energy มากขึ้นเพราะว่าตลกตัวเอง
ก็จะใช้แบบนี้นะคะอันนี้นะคะกับอันนี้ผสมกันนะคะทาที่หัวตานิดๆนะคะอ่ะนี่ไงมีกระจกก็ไม่ใช้ไงก็ต้องมา <laughs> ตะแคงเอาหน้ากล้องเอางงเว้ยสุดปังไปเลยแม่สีเนี้ยปังปรังปังอ่ะแล้วก็อยากจะเขียนอายไลเนอร์ก่อนเลยดีไหม อายไลเนอร์ไอใช้ของ Cosluxe นะคะ ใช้ดีนะคะ ดูมันเขียนง่ายแบบว่าเวลาเขียนผิดก็ลบออกง่ายดี
ดูซิว่าวันนี้จะเป็นยังไงคืออายแบบ อ่ะไม่เท่าอ่ะไม่เท่าลบจนตรงนี้แดงอะแบบว่าพอเถอะ
อย่าพยายามอีกเลยอะ
อายไลเนอร์รู้สึกว่าแบบหัวก็เริ่มแตกแล้วแล้วมือก็หนักอะแล้วก็เลยเลิกล้มความพยายามนะคะวันนี้จะตั้งใจอีกรอบหนึ่งนะคะดูซิว่ามันจะเป็นยังไง
<laughs> มันไม่ได้อ่ะนี่ตั้งใจแล้วไม่เห็น น้อยจริงๆอ่ะอายไลเนอร์น้อยๆของอายอ่ะน้อยจริงๆ ได้แหละ แต่ว่าจะเขียนอีกข้างหนึ่งอ่ะได้หรือเปล่า The Risk It Ring ถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง <laughs> ไปคนละรายการไปหมดเลย เฮ้ยแก มันดูเท่ากันเลยอ่ะหรือเปล่านี่หนากว่านิดนึงแต่ก็แบบความว่าวิ่งมันออกมาเท่ากันเลยอ่ะอย่าเพิ่งไปทำพังนะอย่าทำพังนะหรือเราจะไม่เติมแล้วเราจะไม่ให้มันยาวอีกกว่านี้แล้วไม่อยากที่จะลบแล้วมันทำให้ไม่เหมือนกันไม่ได้แล้วอ่ะ น้ำลายไหลว้าว
อ่ะข้างนี้ดูงอนกว่าอีกอะ
หายใจจนเหนื่อยอ่ะ Oh my god เฮ้ยมันดูเท่ากันแล้วแหละพอเก่งจังเลยใครอ่ะตัดขนตาแล้วปัดขนตาเลยแล้วค่อยมาแก้มโอเค
นี่นะคะใส่ขนตานะคะเริ่มต้นจากโคนนะคะค่อยๆบิดมือขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้นะคะใครเคยแบบว่าชอบดูคลิปแบบคนแต่งหน้าพลาดขนตาก็แบบขนตาหลุดออกมา
แล้วก็แบบว่าเกรงตัวเองกลัวว่าตัวเองจะเป็นแบบนั้นแบบดัดขนตาอยู่ก็ไม่กล้าที่จะแบบว่าหันมาพูดคุยกับใครกลัวแบบหันมาทีขนตาติดอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะแกเรื่องสยองเลยอ่ะแล้วเราจะอยู่แบบโดยไม่มีขนตาฮัลโหลถ้าคนแต่งหน้าเป็นล่ะแล้วมาดูอายคงจะตลกเวลาอายทำอะไรที่มันดูแบบว่ากังงงกังแงงไม่ถนัดอะไรอย่างเงี้ยอายจะบอกว่าอายไม่ถนัดจริงๆแหละแต่ว่าอายเป็นดันทุรังสูงอายก็อยากจะทำ
คลิปแต่งหน้าไปเรื่อยๆคือทำไม่เป็นแต่ชอบแต่งหน้าถ้าเราแต่งเสร็จแล้วเราดูสวยขึ้นเราเปลี่ยนเป็นคนละคนจากที่เราไปเดินเป็นแจ๋วทุกคนดูนะมันจะเป็นขนนกจริงๆหรือเปล่าของ L'Oreal นะคะ300กว่าบาท
ถ้าใครแบบชอบเครื่องสำอางที่ไอใช้อ่ะ
ก็เอาไปซื้อได้นะเพราะว่ามันก็แค่ไม่เกินพันนะเครื่องสำอางไม่เกินพันไหมตั้งชื่อคลิปว่าเครื่องสำอางไม่เกินพันไหม
ดูอะ มันจะขนนกไม่ขนนกอะดูอะดูเอาเองอะ มามีฮะมามีฮะมามีฮะ จะคายลิ้นออกมาเดี๋ยวนี้เหมือนลูกแบบติดขนตาปลอมป่ะฮะ ถ้าแบบว่าใครอยากสอนอายแต่งหน้าได้นะ ไอรับไม่ใช่รับสอนนะคะรับเรียน <laughs> ยิ่งเรียนฟรีแบบไม่คิดตังค์ยิ่งชอบเลยนะคะ
Oh my god มีใครเขาแบบว่ารีวิวมาสคาร่าโดยการแหกตาตัวเองออกมาอย่างนี้ป่าวะไม่มี
ทำอะไรอ่ะถ้าอยู่คนเดียวก็ไม่มีใครเตือนใครเลยเนาะ อยากจะให้แบบมีคนมาคอยนั่งเตือนอยู่ตรงนี้ว่าหยุดสักที แต่งตัวให้เสร็จสักทีนะคะ แล้วอาจจะใช้ blush on ของ Oh My Blush นะคะมามีค่ะ ก็ได้อะเป็นสีสันนะเนาะมามีค่ะโอ้ไมบัตรอันนี้นะคะ เบอร์08 100 กว่าบาทมั้งสีมันน่ารัก ทาแค่นี้เลย ทาไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจแตะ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 นะคะไม่มีค่ะ ไม่มีใครเตือนใครจริงๆข้างนี้มันดูเยอะไปหรือเปล่า หรือว่าเพราะว่าไฟมันไม่โดนอะนอกจากจะไม่มีใครเตือนแล้วก็ยังไม่หยุดด้วยนะคะ
นี่นะลากมาถึงนี่เลย ทีเดียวเลยอย่างนี้เลย อย่างนี้นะคะอย่างนี้นะคะ
พอแดงมากๆแล้วมันเหมือนอย่างนี้ปะฟิลเตอร์ใน IG อะ ลิปวันนี้นะคะไอจะใช้ของลิปแม็กนูดนูดนูดนะคะกับลิปซองเมื่อไอ้นี่ที่แล้วอ่ะอันนี้มันไม่มีขายแล้วทุกคนแต่ไอชอบสีมันมากแบบไม่อยากจะทิ้งเลยแม็กไอใช้สี ไม่รู้อะเดี๋ยวไอจะขึ้นไปให้นะว่ามันคืออะไรคือไอสักปากมานะคะทุกคนมันก็เลยสีมันจะชมพูชมพูเวลาที่เรา
เราทา
ลิปไปอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันชมพูมันก็จะติดชมพูชมพู ชมพูอะมัมมี่ค่ะ <laughs> ไอก็เลยจะแบบว่าเอาสีเนื้อทาไปก่อนเนาะมันจะได้แบบ สีแบบที่มันเดินแบบปากธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เน้นไปเลยนะคะ
อ๋อเดี๋ยวอาจจะทำคลิปรีวิวสักปากดีไหมอะ
จากที่มันเคยแบบเป็นอย่างนี้นะทุกคนอาจจะให้ดู
ผิวสีผิวอย่างอายอะปากอะไม่มีทางที่จะชมพูได้หรอกค่ะทุกคนเงินเท่านั้นนะคะเงินเท่านั้นจะช่วยเราได้
เนี่ย ไอแบบว่ารู้รูปไปแล้วนะว่าแบบว่าเราจะทำอะไรรีวิวยังไงอะไรยังไง
ปากเดิมนะคะเป็นแบบนี้ สีแบบนี้ ปากล่างอะชมพูปากบนเหมือนแบบซีดๆอะแต่ตอนนี้มันเป็นสีชมพูแล้วนะชีวิตดีขึ้นมากเลยถ้าคนขี้เกียจแต่งหน้าหรือว่าถ้าคนที่แบบรู้สึกว่าถ้าหน้าสดแล้วเราหน้าโทรมอะแค่ปากชมพูอะทุกคนเราก็จะรู้สึกว่าเราไม่โทรมแล้วนะคะได้สีปากนี้แล้วนะคะเม้มๆให้มันเกินๆไปนะคะแล้วก็ใช้อันนี้อันเดิมนะคะขอโทษทีนะคะมันหาซื้อไม่ได้แล้วอะค่ะทุกแต่ว่ามันสีก็ใกล้เคียงกับแม็กนะคะแค่มันจะอ่อนกว่าถ้าส้มๆนูดๆมาผสมเพิ่มก็ได้อยู่อันนี้ทาให้เต็มเลยนะคะให้แย่ให้เกินให้อะไรไปได้เลยนะคะสวยแล้ว แล้วก็มาดูนะคะว่าจบหมดวันแล้วมันจะหน้ามันไหมมันจะอะไรไหมเอ่ยอาจจะไปวาซึ่ง ทุกคนแล้วมันแบบ นี่ไม่ได้ทาแป้งหรือเปล่าอ่ะไอลืมทาแป้งทั้งที่บอกทุกคนว่าเราจะทาแป้งดีหรือไม่ทาแป้งดีไม่ทาดีกว่านะคะสวยกว่า หลังจากที่แบบว่าแต่งๆไปนะคะสีรองพื้นก็เริ่มแบบกลืนไปกับผิวแล้วแล้วก็อันนี้อายก็นั่งอยู่อย่างเงี้ยสักพักหนึ่งแล้วแล้วไฟก็เจาะตลอดเวลารูขุมขนอะไรเงี้ยดูเห็นได้เลยว่ามันกำลังเริ่มมีความมันออกมาแล้วนะคะแต่ว่าก็ถือว่าทำให้หน้าจากที่มันดูแมตต์มากๆกลายเป็นว่าตอนนี้หน้าฉ่ำวาวนิดหน่อยอ่ะไอชอบ finish look ตอนนี้มากกว่านะตอนที่รองพื้นมันได้อยู่บนหน้าเราไปสักพักแล้วมันได้ซึมลงผิวแล้วแล้วมันก็
เริ่มมีความมันออกมาแบบทำให้มันมี texture ของ
ผิวมากขึ้นอะไรเงี้ยมันกลายเป็นว่าผิวเราดูเป็นผิวขึ้นจริงๆอ่ะทุกคนว่าไง
อายไลเนอร์อาจจะไม่ปล่อยให้มันคมอย่างนี้นะคะทุกคนอาจจะเอาสีคิ้วเพชรอันนี้นะคะแปะโปะมันไปหน่อยอะไรเงี้ยเพราะอายไม่ชอบความที่มันแบบดูคมเกินหน้ามันจะดูอายไลเนอร์มันดูตั้งใจเกินไปจริงๆแค่ใส่ Contact เลนส์มันก็ดูตั้งใจแล้วนะคะ
ไม่ใส่แมสด้วยนะอยู่คนเดียว
I'm sick of all the drama. I won't listen to my mama. Just let me do my thing. And I don't need time to think. I want 'em now. I ain't giving 'em up, and I just don't give a fuck.
โทษค่ะ กำลังกลับแล้วจ้านี่ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วเสี่ยงเซียมซีเอยอะไรเอยช้อปปิ้งตลาดนัดเอยดูหน้าซิเป็นไงบ้าง คนเหงื่อเยอะก็ยังอยู่นะยังเกาะทนติดทนนานไม่ตกร่องไม่เป็นคราบนะคะ
Even if they say you ain't ready, I ain't giving up on love. Even if they think we ain't ready, I ain't giving up. I ain't giving up.
ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ทุ่ม53นะคะ มีใครเห็นไหม แล้วก็ที่บ้านกำลังกินข้าวกันเจียวจ้าวเลย มาดูหน้านะคะ Contact ก็คือไปแล้วนะคะอายไลเนอร์ก็คือไปแล้วนะคะ แต่รองพื้นก็คือก็ยังอยู่นะคะ เพราะว่าดูรอยสิวก็ยังไม่แบบ ชัดขึ้นมามาก แต่ว่าข้างนี้ก็เยอะอยู่ ถ้าไม่นับเหงื่อ อายอ่ะ อันนี้คือเหงื่อนะ ถ้าซับเหงื่อออกก็ ดูดิ ก็ สำหรับอายนะ คือรองพื้นมันยังอยู่ คือข้างเนี้ยเห็นเลยว่าโหนกแก้มตรงนี้จากที่เมื่อก่อนมันก็เคยมันนะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่มันแล้วไง สภาพคือไม่ไหวแล้วอะทุกคน โอเค ถ้าใครดูคลิปนี้จบแล้วนะคะ หรือดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ มากๆ จริงๆนะคะทุกคน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อายด้วยนะคะ คอมเมนต์กันก็ได้นะคะ อยากคุยกับทุกคนนะคะ แล้วก็อาจจะวิธีการแต่งหน้าหรือว่าแบบเครื่องสำอางอะไรที่มันแบบน่าจะมารีวิวนะคะ บอกอายได้ เดี๋ยวอาจจะลองไปหามารีวิวให้นะคะ ตอนนี้อายกำลังอินกับการแบบทำคลิปแต่งหน้ามากๆเลย โอเค ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย